นี่เป็นวิธีการนะครับ ใช้สมองเปลี่ยนจิตสำนึก ด้วย วิธี ทางวิทยาศาสตร์ ก็คือจินตนาการตัวตนใหม่ของเรา ขึ้นมา ก่อนที่เราจะหลับลงไปให้เราจินตนาการชีวิตที่เราต้องการหรือคนที่เราอยากจะเป็นในอนาคต เรียกว่าเปลี่ยน จากจิตใต้สำนึกครับเปลี่ยนเป็นคนใหม่โดยการจินตนาการตัวตนใหม่ไปจนมาจะหลับไป คือนี่เป็น วิธีการที่วิทยาศาสตร์เขาได้คิดค้นมาแล้วผมก็เป็นคนที่เปลี่ยนตัวเองสำเร็จเปลี่ยนจาก จิตใต้สำนึกครับโดยใช้สมอง เป็นหน้าที่หลักนะครับเพื่อเปลี่ยนโดยการจินตนาการตัวตนใหม่ นี่คือเป็นหลักหรือว่าวิธีทำทางวิทยาศาสตร์ครับจนผมเปลี่ยนได้เลยครับตอนนี้เมียผม กลายเป็นโรคซึมเศร้านะครับ เพราะสารเคมีในสมองมันถูกเปลี่ยนถึงนี้จะเข้ากันจะทำการนะครับเป็นวิธีการเปลี่ยนจิตใต้สำนึกเมื่อเราเปลี่ยนจิตใต้สำนึก จาก ศักยภาพของสมองเราเลยที่นี่สมองมันจะเปลี่ยนมันจะลั่งสารอีกตัวหนึ่งออกมานะครับพอผมเปลี่ยนมาพนันจากที่ผมเคยกลัวจากที่ผมเคยเศร้าจากที่ผมเคย อาจจะท้อแท้สิ้นหวังแต่สุดท้ายเมื่อสารเคมีในสมองเปลี่ยนมันเปลี่ยนครับ เปลี่ยนมาเป็นโรครายถึงความกลัวนะครับ เปลี่ยนมารายถึงความทุกข์นะครับ จนสุดท้ายมันอยู่เหนือทุกอย่างได้ โดยการเปลี่ยนตัวตนภายในนะครับจากจิตใต้สำนึกโดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์โดยใช้ศักยภาพของสมองของเราเองครับที่ว่า ศักยภาพที่ไม่มีขีดจำกัดนะครับสมองของมนุษย์เรา นี่ครับคือวิธีการ ที่ผมปฏิบัติมาและตอนนี้ ผลลัพธ์มันออกมาก็คือระหว่างสภาวะคิดบวกกับคิดลบ นะครับ ระหว่างผมกับเมียอะไรก็ ผ่านทุกข์ผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านทุกข์ผ่านทุกข์มาด้วยกันนะครับใช้ชีวิตมาด้วยกัน10 กว่าปีแต่ด้วยสภาวะที่อยู่ในจิตใต้สำนึกครับ สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างสภาวะลบกับสภาวะบวกมันแตกต่างกันอย่างฟ้ากับเหวนะครับ ตรงนี้ชีวิตจริงที่ผมพิสูจน์มา1 ปีกว่านะครับ จนสุดท้ายวันนี้นะครับได้ค้นพบ พลังของความคิดคำพูดความรู้สึกกับหรือว่า กฎของการใช้ชีวิต ก็คือใช้กฎของพระพุทธเจ้าครับที่ว่าพระพุทธเจ้าค้นพบนะครับคือคำสอนของพระพุทธเจ้าครับนั่นคือกฎ หรือว่าวิธีการใช้กฎบนโลกนี้อย่างถูกต้องนะครับก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าผมได้เข้าถึงตรงนั้นครับ เข้าถึงโดยการอยู่เหนือ ทุกๆเหตุการณ์ความทุกข์ความทุกข์ อยู่เหนือมันได้โดยไม่เอาความคิดเข้าไปควบคุมนะครับ เอาความรู้สึกเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผ่านมาและเรื่องที่ยังมาไม่ถึง โดยการกลับมาอยู่กับปัจจุบันครับ นี่นะครับคือวิธีการนะครับถ้าว่า นี่คือถ้าอยากดูวิธีการเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะครับ ก็เข้าไปติดตามของผมได้ครับ หรือว่าจะไปศึกษาตอนในช่อง YouTube นะครับใน YouTube ก็มีนะครับ ตรงนี้แต่นี่เป็นวิธีการที่ผมได้ปฏิบัติโดยตนเองมาและก็พบนะครับ โดยครอบครัวของตัวเอง ก็เลยเอาวิธีนี้มาบอกกับทุกคนครับ เรียกว่าพูดง่ายๆว่ากฎที่เราใช้อยู่ทุกวันนะครับ เป็นกฎที่ผมใช้มาถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้าครับและนี่นะครับคือผลลัพธ์ก็เลยเอามาบอกกับผม ก็ แค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ